สวัสดีครับ ตกปลากับ ที เค พี นะครับ ตอนนี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบสาม นะครับ อี พี นี้จะมานำเสนอนะครับ วิธีการใส่ลูกปืนนะครับ เจ้ารอก SHIMANO ULTEGRA นะครับ เป็นรอกที่เคยทำ อี พี แนะนำตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ SHIMANO ULTEGRA เนี่ย ที่นำเข้ามาที่จำหน่ายที่ร้าน ที เค พี เนี่ยนะครับ มีทั้งขนาดเบอร์ หนึ่งพัน เบอร์ สองพันห้าร้อย ซี สามพัน เบอร์ สี่พัน นะครับ มีมาครบทุกเบอร์แล้วนะครับ ส่วนเรื่องรอบของรอกเนี่ยก็มีทั้ง เอช จี นะครับ แล้วก็รอบธรรมดา แต่ว่าอาจจะมีไม่ครบทุกเบอร์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก่อนที่เพื่อนนักตกปลาจะสั่งซื้อเนี่ยก็แนะนำให้สอบถามทางร้านเราก่อนนะครับว่ามีรอบอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าของช่วงนี้ก็สั่งยากนะครับ ติดเรื่องโควิดด้วยนะครับ อ่ารอกในแบบวันนี้จะเป็นรอก Ultegra เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ บอกก่อนว่าวิธีการใส่ลูกปืนนะครับ แทนบูชเฟืองอ่าแทนบูชเฟืองตัวหนอนเนี่ยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ เบอร์ หนึ่งพัน เบอร์ สองพันห้าร้อย ซี สามพัน นะครับ เบอร์ สี่พัน ใช้ลูกปืนขนาดเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเวลาเพื่อนๆนักตกปลาสั่งซื้อเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นลูกปืน เพิ่มแทนบูชเฟืองตัวหนอนรอก Ultegra ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ตัวเนี้ยได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนบูชออกแล้วก็ใส่ลูกปืนไปแล้วนะครับ ก็จะลื่นในระดับสุดขีดนะครับของรอกนะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนลูกปืนแทนบูชนะครับ เพราะว่าบูชเนี่ยอย่างที่ผมบอกหลายรอบว่าบูชเนี่ยมันจะมีการยุบตัวนะครับ เวลาเราใช้เป็นนานๆนะครับ มันจะไม่ทนเหมือนลูกปืนนะครับ ต่อให้ลูกปืนเนี่ยเสียนะครับ มันก็จะไม่ยุบตัวนะครับ เต็มที่ก็ไม่หมุนแค่นั้นเองนะครับ เราก็จะสังเกตง่ายๆ ลูกปืนเสียเนี่ยมันจะมีอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของรอกก็แล้วแต่นะครับ เวลาเราล้างรอกหรือว่า service รอกเนี่ย เราใช้วิธีการ test ด้วย เหล็ก test ลูกปืนนะครับ เอาลูกปืนสวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ถ้ามีรู้สึกมีสากมือนะครับ แสดงว่าลูกปืนตัวนั้นน่ะเสียนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเฉพาะจุดไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนนักตกปลาใช้รอกนะครับ แล้วรู้สึกว่ามีอาการขึ้นมือเนี่ย เราก็ใช้เหล็กตัวนี้ test ลูกปืนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าลูกปืนตัวไหนมันเสีย นะครับ แต่ถ้าเรา test แล้วลูกปืน ลื่นปกติไม่มีอาการสากมือหรือขึ้นมือเราค่อยมา test ที่เฟืองนะครับ เพราะว่า หลายๆครั้งที่เพื่อนนักตกปลาตกม้าตายนะครับ หรือว่าช่างบางคนนะครับ ตกม้าตายเรื่อง เฟืองเนี่ย นะครับ เพราะว่าอาการขึ้นมือบางคนก็ฟันธงเลยว่า เฟืองขึ้นมือต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับ รอกเฟืองขึ้นมือนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนเฟือง แต่อย่างที่ผมบอกก็คือว่าให้เรามาเช็คที่ลูกปืนก่อน เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียง่ายนะครับ พอเรา test แล้วถ้าไม่ ไม่มีปัญหานั่นแหละครับ เราถึงจะค่อยมาสั่งเฟืองตัวที่เสีย แล้วก็รอกชิมาโน่เนี่ย รุ่นใหม่ๆ ถ้าเป็นตระกูล Ultegra หรืออะไรเนี่ย เฟืองเนี่ย เขาจะ anodize สีดำมานะครับทำสีดำมาเพื่อที่จะให้สังเกตง่ายนะครับ ถ้าเฟืองขึ้นมือ มันจะขึ้นเป็นสีขาวเลยนะครับ อันนี้ผมมีตัวอย่างรูปให้ดูเป็นเฟืองของเจ้า Stradic ซี ไอ โฟร์ ปี สิบหก นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยมีอาการเฟืองขึ้นมือมา มันจะขึ้นเป็น สีขาวๆนะครับ ซึ่งรอย anodize มันจะหายไป อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คือหลักการง่ายๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ วิธีการใส่ลูกปืนเฟืองตัวหนอนเจ้า Ultegra นะครับ Shimano Ultegra ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่าวิธีใส่ใส่แบบไหนนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ อ่า เราก็ลองติดตามดูนะครับ ครับผมมาถึงคิวเจ้า Shimano Ultegra นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เจ้ารอก Shimano Ultegra เบอร์ หนึ่งพัน เบอร์ สองพันห้าร้อย ซี สามพัน เบอร์ สี่พัน หรือแม้แต่ ซี ห้าพัน นะครับ ก็จะใช้วิธีเดียวกันนะครับ ขนาดลูกปืนก็ จะเป็นขนาดเดียวกันนะครับ ทุกๆ ทุกๆเบอร์ของรอกนะครับ อ่า ถอด spool ออกก่อนนะครับ แล้วต่อจากนั้นถอดเฟืองกรีดเสียงครับ ดึงออกมานะครับ ค่อยๆดึงออกมานะครับผม อ่า เรียงไว้นะครับ อันนี้ knob ก็เปลี่ยน knob แต่งได้นะ อ่า เปลี่ยน knob แต่งได้ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนที่ knob ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมานำเสนอ การเปลี่ยนลูกปืนเฉพาะภายในเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้ ไขควงนะครับ ไขควงแฉก นะครับที่เคยบอกนะครับก็คือใช้ไขควงหรือว่าเครื่องมือ นะครับ ที่มันพอดีนะครับมันจะทำให้ หัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่เยินนะครับอ่าวางเรียงไว้นะครับ มีซีล นะครับมีซีลกัน กันไอน้ำนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะผมชอบตรงที่ว่ามันมี มันมีเอ่อ mark นะครับ เนี่ยครับจะมี mark หัวน็อตนะครับตุ่มๆนะครับเวลาเราไขเข้านะครับก็หรือว่าไขอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายตอนไขเข้านะครับโอเคเราถอดออกมาก่อน นะครับมาเรียงไว้ นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ถอดโรเตอร์ออกมานะครับ ถอดโรเตอร์ออกมาก็จะเจอ จานรองนะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่ ตัวท้ายนะครับ ครับ กาดท้ายนะครับผมอ่าผมจะเรียงแยกกันนะครับแยกกันนะครับจะได้เป็นกลุ่มนะครับ เวลาใส่ก็จะได้ไม่งงด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รอกเบอร์พันเนี่ยจะมีน็อตอยู่ฝั่งเดียวนะครับคือ ฝั่งขวามือของรอกนะครับจะใช้เป็นน็อต ผมเรียกว่าปากจีบนะครับบางคนก็เรียกว่าสตาร์นะครับก็จะมีน็อตที่เป็นปากจีบอยู่สองตัวนะครับแล้วก็หาไขควง ไขนะครับถอดออกมานะครับสองตำแหน่งนะครับ ส่วน ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับสีดำ ก็จะเป็นน็อตสตาร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะใช้ขนาด คนละขนาดกันนะครับ รอกเบอร์พันของ Ultegra จะใช้น็อต ที่เป็นหัวปากจีบหรือว่า star นะครับ สามตัวนะครับเรียงไว้นะครับ อ่า อ่าเรียงไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กลับฝั่งนะครับแล้วก็ถอดฝาออกมานะครับ อ่าเราก็จะเจอกับเฟืองนะครับลูกปืนนะครับ วิธีการถอดก็ จะคล้ายๆกับเจ้า Stradic เอฟ แอล นะครับอ่า นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับหลังจากนั้น ให้เราดึง คานประคอง เฟืองตัวหนอนนะครับออกมานะครับ แล้วก็ พลิกออกมาเลยอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นใช้ไขควงแฉกนะครับไขควงแฉกไข นะครับ ตัวปิด ท้ายเฟืองตัวหนอนนะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เอาออกมานะครับ ลูกปืนนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ สองตลับ ลูกปืนข้างหน้ากับข้างหลังไม่เท่ากันนะครับ ลูกปืนข้างหลังเนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่มีซีลกันไอเค็มด้วยนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ดันออกมาครับ ดึงเฟืองออกมานะครับ เราก็จะเห็นบูทนะครับ นี่ อ่า บูทนะครับ บูทตัวนี้นะครับ แทนลูกปืนตัวนี้นะครับ ตัวหน้านะครับ ส่วนบูทตัวหลังนะครับ ก็จะแทนลูกปืนตัวหลังนะครับ ใส่บูทตัวหน้าก่อนนะครับ อ่า ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่เฟืองนะครับ ใส่เฟืองตามนะครับ อ่า ดูมาร์กนะครับ อ่า ค่อยขยับนะครับ มันจะลงร่องมันเองนะครับ โอเค ลงไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ลูกปืนนะครับ ตัวท้ายนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ให้ตรงนะครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ จากใส่แล้วนะครับ ก็ปิดตัวท้ายนะครับ เฟืองตัวหนอนนะครับ อุ้ย อ่าเนี่ยครับใส่น็อตกลับนะครับ ตามเดิม อ่า นะครับ หลังจากนั้นลองเทสดูนะครับ ว่าทำงานปกติไหมนะครับ มีอะไรสะดุดตรงไหนไหมนะครับ ทำงานปกติมีอะไรสะดุดตรงไหนไหม อ่ะ ลองดูนะครับ โอเค ถ้าไม่มีนะครับ เราก็เอาคานประคองเฟืองตัวหนอนใส่กลับนะครับโอเค ใส่ให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเช็คดูก่อนนะครับว่าซีลถูกต้องไหม ไม่ปิ้น ไม่เผยอนะครับ ถ้าแนบสนิทถูกต้องเราก็ใส่กลับไปเลยนะครับ ค่อยๆวางลงไปนะครับ ลองขยับดูนะครับ มันจะลงสนิทพอดีนะครับ ถ้าในกรณีที่เพื่อนนักตกปลานะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วไม่ลงนะครับ อย่าไปขืนกดนะครับ ให้ลองถอดออกมาแล้วก็ลองไล่ดูนะครับ ว่า มันติดขัดตรงไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่น็อต กลับนะครับ สามตัวนะครับ น็อตปากจีบนะครับ ข้อดีของมันคือก็มันจะไม่ฉลับนะครับ เวลาไขนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกคุณภาพของไขควงนะครับ ให้มีคุณภาพที่ดีหรือว่าพอดีนะครับ พอดีกับน็อตนะครับ ไม่งั้นนะครับ มันจะฉลับหรือว่าหัวน็อตอาจจะเสียได้นะครับ หลังจากนั้นก็ไขตัวนี้นะครับ อืมนะครับ พอตึงมือ หลังจากนั้นเราใส่กาดเลยครับ กาดท้ายนะครับ มันจะเป็นเกลียวหยาบนะครับน็อตพวกนี้นะครับ เพราะว่าเฟืองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโลหะนะครับ เป็นวัสดุผสม เพราะนั้นเวลาเพื่อนๆนักตกปลาไขเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าไปไขแน่นมากนะครับ ถ้าไขแน่นมากบางทีเกลียวมันหวานนะครับ มันรูดได้นะครับ พวกนี้นะครับ ใส่จานนะครับ อ่ะ ผมจะ หยอดน้ำมันสักนิดนึงนะครับ ตรงเสาเพื่อให้มันลื่นขึ้นนะครับ ส่วนลูกปืนเนี่ยผมไม่ได้หยอดไปเพราะว่าลูกปืนใหม่นะครับ มันจะไม่ค่อย มีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าก่อนที่จะใส่เนี่ย ผมจะใช้ ตัว test นะครับ จะเป็นตัว test ตัวนี้ ก่อนที่เวลาผมจะใส่ให้ลูกค้าหรือว่า ลูกค้าสั่งซื้อลูกปืนเนี่ย ผมจะใช้ตัว test ลูกปืนเนี่ยลองหมุนดู ถ้ามีอาการสะดุดเนี่ย ผมจะไม่ส่งไปเลยนะครับ อ่า ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ ใส่กลับเหมือนเดิมก็คือหมุนทวนลูกศรนะครับ ลูกศรก็คือตัวนี้ก็คืออัน unsquare นะครับ unsquare ก็คือคลายออกนะครับ ส่วนตัวนี้หมุนย้อนกลับไปนะครับ ก็คือเอาเข้านั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้จำ mark สองอันนี้เห็นไหมครับ ที่แนะนำตอนต้นนะครับ ให้ไข นะครับ ไขให้ตรงกับ mark นะครับ อันนี้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ลองขยับโรเตอร์ดูถ้ามันไม่โยกเราก็พอนะครับ อันนี้ก็พอดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นใส่ซีล นะครับ แล้วก็ อ่าใส่ชุดกาดนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวครอบเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราลงพอดีกับ mark เนี่ย ชุดน็อตนะครับ มันก็จะลงไปพอดีอ่าหลังจากนั้นก็เก็บ นะครับ เก็บงาน นะครับ อ่าพวกนี้จะเป็นเกลียวหยาบขันนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะ ใส่ชุดเฟืองกรีดเสียงครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จระบีมีแล้วนะครับ ติดอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ไปเยอะนะครับ อ่าลองเทสเสียงดูใช้ได้ปกตินะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ฝาเบรกเข้าไป ฝาเบรกถ้าเป็น Ultegra เนี่ยก็จะมีซีลกันน้ำเค็มเห็นไหมครับ ใน อี พี ที่ เก้าสิบสอง เนี่ย ถ้าเป็นฝาเบรกของ Nexave เนี่ยจะไม่มีซีลกันน้ำเค็มนะครับ จะคนละ เขาเรียกว่าคนละเลเวลกันนะครับผมอ่ะเรียบร้อย นะครับ ใส่ชุดแขนนะครับ ขอขยับกล้องขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค ลองเทสดู นี่ครับ หมุนเนียนกิ๊บ ไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ เพิ่มความลื่นนะครับของรอกนะครับ ความ smooth ความเนียนนะครับ ลดการยุบตัวของบูชนะครับทำให้รอกมีอายุการใช้งานได้ยาวนาน นะครับผม เรียบร้อยครับ เพิ่มลูกปืนแทนบูชนะครับ เจ้า Shimano Ultegra นะครับ นี่ครับ แทนบูชสองตลับ อ่า ลูกปืนแทนบูชสองตลับนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาหลังจากที่ได้ชมนะครับ วิธีการถอด บูชเปลี่ยนลูกปืนแทนนะครับ ก็ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อลูกปืนนะครับ จากทางร้านผมได้นะครับ ลูกปืนก็ชุดหนึ่งก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ประกอบไปด้วยลูกปืนสองตลับรวมค่าจัดส่งนะครับ อ่า ส่วนเพื่อนนักตกปลา ที่จะสั่งรอกนะครับ สั่งรอกจากทางร้านนะครับ ก็ ผมก็จะคิดแค่ค่าลูกปืนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อหนึ่งคู่ แล้วก็ค่าใส่ผมไม่คิด ผมใส่ให้ฟรีนะครับ อ่า แต่ไม่รวมค่าจัดส่งรอกนะนะครับ ก็ค่าจัดส่งก็จะไปรวมอยู่กันในรอกอยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้นะครับ คือใส่ไม่ยากถอดไม่ยากแต่จะมี trick อยู่ trick หนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นรอก ขนาดที่มันจะไม่เท่ากันเนี่ยนะครับผมก็จะมีแหวนรองนะครับคือบางทีเนี่ย เขาเรียกว่าการ fitting นะครับบางบางบางทีเนี่ยบางเบอร์เนี่ย มันจะขยับเฟืองตัวหนอนได้เยอะนะครับพอขยับได้เยอะผมก็จะลองแหวนตัวนี้ไปให้มันขยับได้น้อยนะครับ เวลาชักมันก็จะไม่หลุดคือ มันจะไม่หลวมนะครับมันจะไม่ จุดขับจุดขยับเนี่ยมันจะน้อยนะครับมันจะทำให้การหมุนเนี่ยเสถียรแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับอันนี้เป็นเฉพาะ บางตัวและบางขนาดเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นทุกขนาดนะครับผมอ่าสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด สอง สาม เก้า นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ House Brand นะครับรูปไม่ขึ้นหลายคลิป อ่าผมหยิบให้ดูเลยนะครับ Vintageก๊อก Cover ครับ ผลิตภัณฑ์เคลือบก๊อกนะครับ อ่าไม่ลดเซนส์สัมผัสในการใช้งานนะครับใช้ได้ทั้งคันตีปลอมนะครับคันตกปลาสวายนะครับ ก็วิธีการทำงานวิธีการใช้ก็อยู่ด้านหลังนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ House Brand ของทาง ที เค พี นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นคันจีรูมิด นะครับที่เขาว่ากันว่าเป็น King of Rod นะครับหรือว่าเป็นบางคนก็บอกว่าเป็นคันที่เซนส์ดีที่สุดในโลกนะครับอันนี้เป็น Original Version นะครับเป็น อ่าด้ามก๊อกนะครับที่เคลือบด้วย Vintage ก๊อก Cover นะครับเห็นไหมครับมันจะไม่เงานะครับมันจะด้านๆแล้วก็ เป็นฟิล์มบางๆนะครับไม่หนานะครับอ่าเห็นไหมครับ เคลือบบางๆนะครับฟิล์มบางๆแต่ว่าอันนี้เคลือบหลายรอบนะครับเคลือบประมาณ เจ็ดแปด รอบนะครับก็ยังไม่หนานะครับแล้วก็เซนส์สัมผัสไม่หนีนะครับราคาขายต่อก็ไม่ตกนะครับคันพวกนี้ถ้าเราไปเคลือบเป็นเรซิน เป็นคันสวายเนี่ย นะครับราคาขายต่อหรือว่าการใช้งานเนี่ยมันจะไม่ ไม่ไม่ จับไม่มันนะครับเขาเรียกว่าจับไม่มันเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีความหนาของเรซินนะครับแต่ส่วนเจ้า Vintage ก๊อก Cover ตัวเนี้ย นะครับมันจะทำให้บางนะครับมันจะทำให้ เนื้อฟิล์มบางนะครับแล้วก็ เซนส์สัมผัสไม่หนีหายนะครับอ่าเนี่ยครับคันแพงๆของท่านก็จะ ไม่เสียราคานะครับแล้วก็เซนส์สัมผัสก็ ดีงามเหมือนเดิมนะครับอ่า วันนี้นะครับ ขอบคุณรอกนายแบบนะครับเจ้า Shimano Ultegra นะครับอันนี้เป็นรอกที่ ลูกค้าสั่งนะครับสั่งซื้อแล้วก็สั่งเปลี่ยนลูกปืนก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกเป็นคันนะครับก็ สั่งซื้อกับทางร้าน ที เค พี นะครับ โทร ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด สอง สาม เก้า นะครับอ่ามีเรื่องปรึกษารอกคันนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ รอกตัวนี้สั่งซื้อตอนตีห้านะครับคือผมตื่นพอดีนะครับก็เลย คุยกันพอดีนะครับ ก็สรุปอะไรเรียบร้อยลูกค้าก็โอนตังนะครับ โอนตังเสร็จแล้ว ผมก็จะทำการ โมลูกปืนตามคลิปแล้วก็แพ็คของส่งสินค้า ในทุกๆวันนะครับ ขนส่งก็จะเป็นขนส่งเอกชนนะครับ หรือไม่ก็ไปรษณีย์อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละวันนะครับ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากร้าน ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองอยู่หลังวัดไผ่เขียวนะครับ เพื่อนนักตกปลา รามอินทราแจ้งวัฒนะรังสิต ปทุม ดอนเมือง สะพานใหม่ ปากเกร็ดนะครับ ถ้าหาร้านตกปลาถูกใจร้านไหนไม่ได้ลองแวะมาที่ร้าน ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองของเรานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ